ตรงว่าครั้งเดียวพอดอกนี้สวยไปเต็มแผง 5,300 โอ้โห ดอกนี้อีกทีนึง 5,800 อีกทีนึงดอกนี้อีกทีนึงหรือเปล่า480 บาทกระแทกมาเป็นวายแถว2อีกทีนึงครับผม900 บาทเป็นวายแถวแรกครับผมจังหวะนี้ 1,800 โอ้โห เหลืออีก6ทีมันแตกขนาดนี้ 14,460 บาทนะผมเหลือ90ไป เอฟเฟกต์อลัง ก็กราบสวัสดีสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้มาอยู่กับเกมใหม่ครับผมค่าย PG นะผม Battle Royale กาวนะ มาทุน 100 บาทนะผมมาดูตารางการจ่ายกันดีกว่านะ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยผมไอ้หนุ่มเสื้อฟ้านะผมแพงสุดลา ลองมาด้วยวายนะผมต่อไปก็ scatter นะ bet สูงสุดของเกมนี้นะผม เท่าไหร่เอ่ย 2,000 โอ้โหเกม PG แนวใหม่ยุคนี้แม่ง 2,000 ตลอดนะผมจะ up เป็น 2,000 4,000 5,000 6,000 นะผม ช่วงนี้รู้สึกว่าจะหนักนะ PG จะ bet หนักขึ้นเรื่อยๆนะผมเรามากับเทคนิคเดิมนะผมมาดูกันว่าเกมใหม่มันเล่นยังไง แต่ภาพสวยดีแน่นอนนะผมยังไง สัญลักษณ์ future มันเป็นยังไง จังหวะนี้เป็นวายแถวแรกครับผมตัวเหมือนกันเป็นประทัดลงมาเป็นปืนอีกทีนึงยิงเข้าไปโอ้โหคูณ5ครับแล้ว ดอกนี้ยังไงเป็น K หรือเปล่า มาดูกันนะผมสัญลักษณ์ future มันเป็นยังไง เกมนี้มีอะไรดีครับผมมีอะไรดี future มาเป็น Y นะผมยังไงอ๋อ รู้แล้วครับผมถ้าสัญลักษณ์ future นะผมเป็นตัวไหนนะผม ตัวเหมือนกันจะเปลี่ยนเป็น Y นะผม คร่าวๆก็ประมาณนี้นะ จะมาดูกันว่า scatter ข้างในจะเป็นอย่างไร แต่ดอกนี้ขึ้นไปอึบอับยังไหลกันต่อเนื่องดอกนี้168 บาทนะผมมี Y มาแถว3แถว4แถว5กระแทกเป็น Y แถว2อีกทีหนึ่งครับผมโอ้โหยังต่อ combo ต่อเนื่องยังมีอีกยังมาเรื่อยๆโอ้โหอะไรกันเนี่ยไหลไปอีกจังหวะนี้ ไหลกันต่อเนื่องไปดิดอกนี้มีหนุ่มเสือฝามาอีกทีหนึ่งโอ้โห bet 5 บาท โอ้โหไหลดีจัดเลย super mega win ไป690 บาทครับผม Battleground Royale นะ คล้ายๆ PUBG แหละ แต่ สล็อตค่าย PG เขาเอามาทำนะผมก็ถือว่าใช้ได้นะสวยงามนะผมวิธีการเล่นก็เข้าใจง่ายนะแต่ไม่รู้ว่านานๆไปจะ เกลือหรือเปล่านั่นเองนะแรกๆก็ดีอย่างเงี้ยทุกเกมแหละแต่หลังๆผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะ future มาอีกแล้วดอกนี้ bet 40 บาทดอกนี้ไม่มีตัวเข้าน่าเสียดายนะ ไปกันต่อครับผม เมื่อมันเข้ามันจะเพิ่มตัวคูณไปเรื่อยๆนะดอกนี้ scatter หรือเปล่า scatter มาหรือเปล่า bet 40 บาทครับผมมาเลยหรือเปล่าท่านผู้ชมจังหวะนี้ scatter มาแล้วมาแล้ว8ทีนะผมอ๋อ scatter เกมนี้เราได้ฟรี8ทีนะผมข้างใน future จะเป็นยังไงเป็น Y มาสวยงามไปเป็น K ครับผม Y เดี๋ยว3มี ก็น่าจะเป็น future สัญลักษณ์เหมือนข้างนอกนะผม Y เหมือนตัวไหน ตัวนั้นเปลี่ยนเป็น Y นะ แต่เข้ามาข้างในมันจะมีทุกตา โอ้โห มันดีอย่างนี้นี่เองมาอีกดอกนี้คูณไป6แล้ว9มาดอกนี้ยังไง นึกว่าแตกใน เหลือ6ทีครับผมแตกไป808 บาทนะมาเหลือ6ทีกับตัวคูณ7นะก็ล็อกตัวคูณนะผมค่อนข้างจะโอเคนะผมรู้สึกว่ามันเข้าดีเหลือเกิน เพราะว่ามาใหม่หรือเปล่าดอกนี้ 1,240 กระแทกมาอีกทีนึงดอกนี้432 บาทนะผมกระแทกมาอีกทีนึง160 บาทโอ้โห เอาเรื่องเว้ย ของดีนี่หว่า ของดีเพราะเฉพาะออกใหม่นะผมอย่าเพิ่งไปรีบร้อนตัดสินใจนะ เกมใหม่มันดีทุกเกมอยู่แล้ว แต่นานๆไปมันก็จะเกลือนะผมผมพูดด้วยความสัตย์จริงนะ ก็ดูเล่นเอาครับผมใครชอบก็เล่นใครไม่ชอบก็เปลี่ยนนะผมดอกนี้เป็นวายมาอีก ยูซี่ไม่เหมือนกันดอกนี้ยังไงเป็นกล่องกระสุนมาครับผมแต่ไม่มีตัวเหมือนอีกทีนึงลุ้นอีกทีนึงทีสุดท้ายและท้ายสุดมาหรือเปล่ามาหรือเปล่าเป็นวายเดี๋ยว2แล้ว3ครับผมสวยงามไปอีกทีนึงโอ้โห กล่องกระสุน ค่อนข้างจะหายากนะ ก็เลยไม่เข้าให้เรา จริงๆเลยนะผมแตกไป 4,106 4,156 บาทโอ้โหเอาออกมาแล้วเข้าเลยเปล่า future มาเป็นกระสุนอีกทีนึงครับผมข้างในไม่แตกข้างนอกแตกก็ได้นะดอกนี้ยังไง นึกว่าจะไหลมากกว่านี้นะผม บางที bet มือไม่เข้านะผม auto ก็อาจจะเข้าก็ได้นะเรามาเล่น bet 200กันเลยดีกว่าดอกนี้ขอลุ้นกันไปเลย ต้องขยับแล้ว bet 200ผมจะได้20ทีนะผมไปกลับนะเราก็มาลุ้นกันว่าจะมีอะไรเป็นไปได้หรือเปล่าดอกนี้ยังไงวายมาเต็มแผงไป350 บาทเปลี่ยนเป็นวายแถวแรกอีกทีหนึ่งดอกนี้1,220 บาทกระแทกมาเป็นวายแถว2แถว3ไม่มีโถ จริงๆเลยเชียวโถ ไปกันต่อครับผม bet 400ก็ ไม่ขออะไรมากนะผมเอาเท่าที่ได้นะมารีวิวไปพร้อมกันนะผมเข้าหรือเปล่าเข้าหรือเปล่า ที่เก่าเวลาเดิม bet 400กับ bet 40ครับผมใครจะหมานกว่ากันมา bet 400ก็เอาเรื่องหรือเปล่า อย่าให้น้อยหน้าเขา bet 40ยังได้ขนาดนั้น bet 400นี่อย่าไปน้อยหน้าเขาถ้าน้อยหน้าผมก็บอกตรงๆว่าครั้งเดียวพอดอกนี้สวยไปเต็มแผง 5,300 โอ้โหดอกนี้อีกทีนึง 5,800 อีกทีนึงดอกนี้อีกทีนึงหรือเปล่า480 บาทกระแทกมาเป็นวายแถว2อีกทีนึงครับผม900 บาทเป็นวายแถวแรกครับผมจังหวะนี้ 1,800 โอ้โห เหลืออีก6ทีมันแตกขนาดนี้ 14,460 บาทครับผม mega win ไป เอฟเฟกต์อลังการเหลือเกินโอ้โหแน่นอนจริงๆนะผมมารีวิวไปพร้อมกันนะวันนี้ก็คงจะพอเท่านี้แล้วกันฟรีนี้พอเลยแล้วกัน ดูอีกทีนึงว่าจะมาดีขนาดไหนดอกนี้เป็น 1,400ครับผมกระแทกมาอีกทีนึงเป็นวายแถว2แถว3 4,400 ดอกนี้ยังไงมาเต็มแผง 28,000กระแทกมาอีกทีนึงเป็นวายแถว2 1,200 โอ้โห กูจะบ้าอะไรครับเนี่ยโอ้โห super mega win ไป 35,340 บาทครับผมเอาดิก็มาดิครับเหลืออีก4ทีครับผมมาลุ้นกันว่าจังหวะนี้จะเป็นอะไรเป็นกระสุนอีกแล้ว กระสุนไม่ค่อยมีอะไรเข้านะผม ขอตัวดีๆหน่อยเพราะหนุ่มผมแดงยังไงเป็น เป็นเธอก็ไม่ได้ดอกนี้ยังไงเป็นพ่อหนุ่มเสื้อฟ้าอีกทีนึงไม่มีตัวเข้าโอ้โหทีสุดท้ายแล้วท้ายสุดครับผมคูณ12ยังไงอะไรสิโอ้โหเรียบร้อย แตกมาหมานจัดเลยครับผม 50,680 บาทครับผมเราเลิกนะครับผมโอ้โหต้องเลิก ไปต่อไม่ไหวนะผมเบ็ด 2,000 เอาเท่าที่ได้ครับผมเกมใหม่แม่งล่อซื้อถ้าเล่นไปหมดแน่ครับผมเราเอาแค่นี้ดีกว่านะเดี๋ยวเจอกันนะผมแตกดีขนาดนี้เดี๋ยวเจอกันเลยนะสำหรับวันนี้ก็พอกันแค่นี้นะผมเจอกัน EP หน้าสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ